วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องการที่ลูกเกิดมาแล้วระลึกชาติได้ แม่ขนลุก ลูกชายสามขวบ ระลึกชาติได้ วาดภาพจุดที่ถูกรถชนตาย บทสรุปสุดอึ้งเลย เด็กชายวัยสามขวบ ได้เล่าเป็นฉากๆถึงชาติที่แล้ว พร้อมกับวาดภาพจุดที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาเสียชีวิต แม่ก็ตัดสินใจตามหาความจริง แล้วก็มาเจอ บทสรุปที่น่าตกใจมาก ถ้าคุณผู้ฟังเชื่อเรื่องกลับชาติมาเกิด ดิฉันจะเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายวัยสามขวบ เขาบอกพ่อแม่ว่าเขาถูกรถชนตายในชีวิตก่อน ในชาติก่อนอย่างไร ทั้งยังวาดภาพจุดที่เกิดอุบัติเหตุ และบอกว่าอยากเจอแม่คนก่อน แม่ของเด็กชายได้แชร์เหตุการณ์ดังกล่าว ลงบนทวิตเตอร์ ซึ่งผู้ติดตาม ชาวเน็ต คนดูทั้งหลายเนี่ยก็มาช่วยค้นหาครอบครัวในชาติก่อนให้เขา ซึ่งบทสรุปเนี่ยสุดท้ายน่าตกใจมาก ทำไม เด็กคนนี้ถึงรู้เรื่องราวทั้งหมด ซึ่งแม่คนที่เป็นแม่ชาติก่อนของเขาเนี่ยยังตกใจว่าเอ๊ะเด็กคนนี้เป็นใคร แล้วทำไมถึงรู้เรื่องนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณแม่รายหนึ่งได้โพสต์ทวิตเตอร์ว่าลูกชายวัยสามขวบของเธอ อยู่ๆก็สามารถระลึกอดีตชาติได้ เขาเล่าความทรงจำตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต แถมยังวาดภาพแผนที่จุดเกิดเหตุ และเขายังพูดว่าอยากเจอแม่ในชาติที่แล้ว ผู้เป็นแม่จึงได้ประกาศตามหาญาติในชาติที่แล้วของลูกชาย โพสต์นี้ก็ได้พวกชาวเน็ตช่วยกันตามหาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางทีมงานรายการหนึ่งได้ติดต่อไปยังคุณแม่ เขามีชื่อว่าจิเอะนามสมมุติ และโคจิลูกชายของเธอซึ่งมีอายุ แปด ขวบแล้ว และกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พวกเขาเป็นครอบครัวธรรมดา มีสมาชิกในครอบครัว สี่ คน พ่อของเขาเป็นข้าราชการ ส่วนแม่เป็นพยาบาล โคจิมีพี่ชายหนึ่งคน จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่คุณแม่ในชาตินี้กำลังนั่งอ่านหนังสือนิทานก่อนนอนให้กับลูกชาย ซึ่งตอนนั้นอายุได้สามขวบกว่าๆฟังอยู่ อยู่ๆลูกก็พูดว่าเสียงของแม่คนปัจจุบันไม่น่ารักเลย ประโยคนี้ทำให้แม่สับสนว่าแม่คนปัจจุบันคืออะไรกันแน่ จากนั้นลูกชายก็พูดต่อว่า เสียงแม่ของฉันน่ารักและอ่อนโยนมาก ย้อนรำลึกถึงชาติที่แล้วของเขา ตอนที่เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตั้งแต่วันนั้นมา เด็กชื่อโคจิเนี่ยก็เอาแต่พูดถึงอดีตของแม่อีกคน ทำให้แม่ในชาติปัจจุบันเนี่ยสงสัยว่านี่คือความทรงจำในชาติก่อนหรือเปล่า ครั้งหนึ่ง ลูกชายของเขาก็พูดว่าเขากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์และเห็นว่าไฟจราจรข้างหน้าเป็นสีแดง แต่รถที่อยู่ข้างหลังกลับไม่หยุดเลยถูกชนอย่างแรง ข้อเท้าของเขาหัก เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัด แล้วก็เสียชีวิตลง ลูกชายนึกถึงความทรงจำชาติที่แล้วได้อย่างชัดเจน และบอกแม่ว่าเขาถูกรถชน สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุด เขาสามารถวาดภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุในความทรงจำของเขา มีทางแยก หน้าไฟจราจร มีเส้นจราจรสีเหลืองอยู่บนพื้นถนน ในตอนแรก แม่ในชาติปัจจุบันรู้สึกสงสัยเมื่อใดก็ตามที่ลูกชายจะพูดถึงแม่ของเขาในชาติก่อน เธอจะลังเลใจและถามว่า ลูกอยากเจอแม่ของลูกในชีวิตที่แล้วจริงๆหรือไม่ จนกระทั่ง คุณจีเอะ แม่ในปัจจุบันป่วยเป็นมะเร็งเต้านมและต้องอยู่บนความเป็นความตาย เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างแท้จริงจากการพลัดพรากจากกัน และคิดว่าถ้าลูกชายของเธอมีความทรงจำเกี่ยวกับชาติที่แล้วจริงๆ เขาก็คงอยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัวอีกครั้งอย่างแน่นอน เธอจึงได้เปิดทวิตเตอร์โดยหวังว่าจะพบสถานที่เกิดเหตุ ผ่านเบาะแสของลูกชายและแผนที่ที่วาดด้วยมือ ลูกชายของเขาเคยกล่าวไว้ว่าเขาชอบเล่นเกม เมื่อชาติที่แล้วเขาบรรยายถึงรูปลักษณ์ของเกมคอนโซลว่าเหมือนกับฟามิคอนหรือ Nintendo ทุกประการ ทำให้คุณแม่ในชาตินี้เนี่ยคาดเดาว่าชาติก่อนของลูกเขาน่าจะอยู่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เขาจำได้อย่างชัดเจนว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงขนาดเล็ก ห้าสิบ ซีซี ในวันที่เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เด็กชายโคจิกล่าวว่าวันนั้นเป็นวันหยุดและผมต้องออกไปทำงาน ครอบครัวของผมขอให้ผมออกไปซื้อกระดาษชำระเพื่อเติมของใช้ที่บ้าน ตอนนั้นผมยังจำเสียงสัญญาณไฟจราจรได้ เขาบรรยายเสียงสัญญาณคล้ายกับเสียงนกร้องมาก คุณแม่ก็ได้ลงข้อมูลที่เธอได้รับจากลูกชาย และก็มีคนรีทวิตมากกว่า สามหมื่น ครั้ง แต่เธอก็ได้รับข้อความใส่ร้ายมากมาย เพราะคนก็คิดว่าเธอบ้าหรือเปล่า ไม่กี่เดือนต่อมา จู่ๆก็มีคนแปลกหน้าคนหนึ่ง เขียนถึงเธอ เล่าว่าในตอนที่เขากลับบ้าน เขาเกิดในชนบท เขาพบว่าลูกชายของรุ่นน้องได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรเมื่อหลายปีก่อน อุบัติเหตุนี้เกือบจะเหมือนกับที่โคจิเล่าเอาไว้ทุกประการ คนแปลกหน้าก็ได้ส่งรูปถ่ายสถานที่เกิดเหตุให้กับแม่ บางทีน้องโคจิเนี่ยอาจจะจำสถานที่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นช่างประหลาดใจ น้องโคจิก็ชี้ไปที่ภาพถ่าย ซึ่งเป็นสถานที่ชนบท เขาก็ไม่เคยไปมาก่อน แล้วเขาก็บอกว่าผมเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนครับ เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ คุณแม่จิเอะก็เลยเดินทางไกลไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ตามคำอธิบายของคนแปลกหน้า อายุ อาชีพ สมาชิกในครอบครัว และอาชีพของพ่อแม่ของเด็กชายที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุนั้น สอดคล้องกับสิ่งที่น้องโคจิอธิบายไว้ทุกอย่าง เมื่อแม่ในชาติปัจจุบันไปถึงบริเวณที่เกิดเหตุ ก็ตกใจมาก เพราะสถานที่เกิดเหตุ ตรงกับแผนที่ที่ลูกชายเธอวาดเอาไว้ ทั้งที่เขาไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน แม้กระทั่งเส้นสีเหลืองบนพื้นถนน และเสียงสัญญาณไฟจราจรที่เหมือนนกร้อง พ่อแม่ชาติก่อนไม่ขอเจอกันอีก ตั้งแต่คุณแม่จิเอะเขียนจดหมายไปเพื่อฝากไปถึงครอบครัวที่อาจจะเป็นพ่อแม่ในอดีตชาติของน้องโคจิ แต่ก็ถูกปฏิเสธ เพราะครอบครัวนี้ไม่ต้องการคิดถึงความทรงจำอันเจ็บปวดครั้งนั้น ซึ่งจิเอะ คุณแม่คนนี้ก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำที่หุนหันพลันแล่น ในท้ายที่สุด แม่จิเอะก็เลยตัดสินใจปิดทวิตเตอร์ และไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติม แม้ว่าอยากจะช่วยลูกชายให้กลับไปพบกับแม่ชาติก่อน แต่ครอบครัวในชาติก่อนของเขาก็ตัดสินใจแล้วจะตัดขาดไม่อยากรับรู้เรื่องนี้แล้ว เรื่องนี้ก็แปลกเหมือนกันนะคะ ซึ่งศาสตราจารย์บัณฑิตวิทยาลัยของวิทยาลัยนานาชาติเขาก็ได้ทำวิจัยมากกว่า สิบห้า ปี ชี้ว่าในกรณีที่ทั่วโลกเนี่ยมากกว่า สองพันห้าร้อย กรณี ส่วนใหญ่เด็กที่เกิดอายุประมาณ สองถึงสี่ ปีเนี่ยเขาสำรวจมาแล้ว เด็ก หนึ่งพัน คน จะมี สามสิบเจ็ด คนที่จะมีความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนๆ ท่านผู้ฟังเชื่อในเรื่องกลับชาติมาเกิดหรือไม่ หรือท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับการได้สัมผัสกับคนที่กลับชาติมาเกิด สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้นะคะ